เล่น World of Tank แบบไอ้นี่ดีกว่า World of Tank Blitz กับกู เล่น World of Tank Blitz กับกู
ราชา
แต่ว่าถามว่ามันไหมมันก็มันอยู่แหละ แต่มันก็ไม่มันเท่าตัวเกมที่มันอีกเกมเป็นของแท้
มา
ไม่ใช่ของแท้ หมายถึงแบบจะอธิบายอ่ะมันเป็นแบบ
อืม
แบบตรวจเยี่ยวเออ คิดไม่ออก ไม่รู้จะพูดอะไรแล้ว เป็นแบบเหมือนลดสเปคมาให้สเปค
เหี้ยตัวเดียว
กากเล่นได้ ให้สเปคกากๆเล่นได้ เออกว่ากูจะคิดเนี่ยหลังจากหลังจากตอนปอพเขามีให้ไปตรวจเยี่ยวปุ๊บเป็นอะไรไม่รู้คำว่าตรวจเยี่ยวเลย มันมีให้ตรวจถามไอ้นิวได้เลยใช่ไหมนิว
เออ
แต่กูไม่ได้ไปแต่กูรู้ ดูทรงนี้ก็ต้องตรวจ
compilation
ไอ้นิวชอบไอ้นิวชอบตรวจเยี่ยวกับผู้หญิง มันดูผู้หญิงเดียว
ก็
อืม แปลกๆ
แล้วปรากฏว่ามันใหญ่ของมึงอีก
มันมีให้ตรวจถามไอ้นิวได้เลยใช่ไหมนิว
มา
ขาใหญ่ขาใหญ่โอ้
หลุมดำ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 
คิดว่าอะไรใหญ่โอ้
กูยังไม่ได้พูดเลยเฮีย
ไม่ได้คุยกับมึงไอ้เหี้ย
เออ เอา เอา อินเวิร์สกลับว่าตึงตึง
เอ้าโดนแดกหมดนะมึงนี้แดกม้าไปดูไอ้เหี้ยควีนแม่งไม่เดินสักที
เจริญ
ตรวจ
หัว
จะดึงยัง
หัวล็อกทีหลังมักดังกว่า
อืม
ฟ้าดีชีดำเมา
มันไม่โดนปูนนี้
อืมอร่อย
มีเรือ
ไหนเรามาดูคอมเมนต์
เอาไม่แดกม้ากูไปกับพ่อเออกูมีสองตัวม้ากูเยอะไอ้เหี้ย
ไอ้ควย
เดินเรือมาดิ
เราดูคอมเมนต์ฮะ คอมเมนต์บอกว่า
โย่เชียร์
ฟังไม่ออก
สวยดีสมราคาอะไรเนี่ย
เชียร์เชียร์เชียร์
ไฟก็สวย
เหี้ย
เข้าไปดูไลฟ์ดิ Home sweet Home เลยนะเว้ย
เฮ้ย มึงเอาชื่อช่องมาก่อนปอง
อ๋อแล้วเอ้ยไม่แดกไว้ไป
ก็ How To Play Studio นะ
How ฮะ How to play studio
อ่าเชียร์กูส่งเป็นลิงก์ให้แล้วเชียร์เข้าไปดูดิกูกำลังจะเล่นเนี่ย
How to play studio รูปช่องเป็นรูป
อ่าก็มีช่องเดียวไม่ใช่
โอ้โห
เออ ไอ้เหี้ย เออ นี่ กูกับเกมแล้วตามไปต่อที่เจียงไฮ้ตอนนี้เป็นไงบ้าง ให้ข่าวว่าเธอไม่สบาย กระเป๋านักเรียนก็โดนไถไปด้วยเออเจริญ
กูว่าไอสิ่งที่ควรตรวจมากกว่าเยี่ยวของมึงก็คือสมองของมึงมากกว่า
เฮ้ย
ถึงพูดก็มีเหตุผลนะเรา
คนอย่างกู มึงฟังไว้นะ กูไม่จำเป็นต้องตรวจเยี่ยว กูต้องตรวจ ดี เอ็น เอ ทั้งระบบประสาทกูเลย
มา มาต่อกันดีกว่า ไม่
ต่อเหี้ยอะไร ไลฟ์มึงเป็นหอกอะไรก็ไม่รู้
แดกเลยแดกกูดิแดกกูได้ก็แดกไปเลย ไอ้เหี้ย
จอห์นนี่เคจเวสสกอร์เปียน
หมาเน่าๆไอ้สัส กูกินกูไม่ได้หรอก ตามกูยอมให้มึงแดกที
ไปวิ่ง
เครื่องมาเลยเอ้าไอ้เหี้ย
เฮ้ยโอ้
ไม่แดกไม่กูแดก
เอ้ามึงดูดจอห์นนี่เคจไปด้วยเลย สวย
ขึ้นมาแล้วกูเดินมาแล้วมา เฮ้ยแล้วมันเสือกรู้อีก กูจะไม่เสียม้าตัวนี้เด็ดขาดแต่สัตว์เกมมึงอย่ามาตอแหลกู
อ๋อ shit
โย่ bro chill.
นิวเกมมึงเล่นอะไรได้บ้าง
เนี่ย อะไรไม่ถึงอะไร
โน้ตบุ๊กมึงเล่นเกมอะไรได้บ้างโน้ตบุ๊กหรือคอม
คอม
ไม่อ๋อที่มึงเล่นตอนนี้คอม
ตอนเนี้ยโทรศัพท์
เฮียกวนตีนมาก